ว่าจะเป็นท่านผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในงานวิชาการท่านผู้ว่าราชการ
ครูบิ๊กนะครับผมครูบิ๊กมา
เอออาจารย์เอกนะ
จังหวัด นะครับในค่ำคืนนี้กราบขอบพระคุณอย่าง
ฮะ
หนูบอกไปตัวทีมตัวใด
สูงด้วยความรักความเมตตาจากแฟนเพลงนะครับ
ครูบิ๊กนะคะ
แฟนเพลงที่อยู่ภายนอกก็ รีบเร่งเร็วไวครับเข้าสู่ภายในนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงอย่างเต็มรูปแบบกับอีสานนครศรีนะครับในนาม
แก้มน้องแก้มน้องแก้มมาแล้ว
ถามว่า
หมอลำ
ไม่ได้รับ
มิติใหม่ของคนรุ่นใหม่
หนูไม่จบ
กล่าวแห่งเพลงอีสานภายใต้การบริหารงานของ
ยังไม่ได้เรียนปีหน้า
อ๋อน้องแก้มจบปีหน้า
ทีมงาน บอสโนต
วันนี้มาร่วม
นะครับพี่หมอกระวี
อ่า
สืบสานสร้างสรรค์ประเพณีอันดีงามของคุณน้องๆศิลปินนะครับทุกๆวงเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับจาก ลำเพลินโชว์แล้วก็อีกหลายๆวงจากอีสานนครศรีด้วยนะครับที่รักในสายงานของเสียงเพลงเสียงลำนะครับเสียงหลอกเสียงลำของเข้าเพิ่นนะครับยึดอาชีพนี่เป็นหลักนะครับเพิ่นจังไหนมาหลังมาเรียน
นี่นะลูก
ก็แสดงความยินดีนะครับแล้วก็ ให้สู้ต่อไปกับ
นู่นลูกครูบิ๊ก ครูบิ๊กแล้วนู่น
ในสายงานของศิลปินนะครับสร้างผลงานเพื่อแฟนเพลงนะครับ149 บาทครับบัตรการกุศลร่วมเป็นกำลังแรงใจครับแฟนเพลงครับตอนนี้ค่ำคืนนี้ครับแฟนเพลงครับได้รับเกียรติขออนุญาตเปิดตัวครับแฟนเพลงศิลปินรักเธอ
ไป เออไปนู่นลูก ถ่ายรูปนู่น
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
เรียนหาเหลี่ยมออกด้วย
อีพอเฉลิมพลมาละครั้งนี้ครั
ตาจะสอนง่ายค่ะแล้วไปตรงไหน
บ ขาดเธอขาดใจ ศิลปินที่โด่งดัง อย่างเป็นทางการ
มาแล้วนะครับ หน่อยนะครับผม
ประโยคคันหนาไปหาในแบบน้ำตาหมกมวย ของไหนของพอไหม เอสดอกไม้มาข้างหน้า
<laughs> ผมคือกันว่ามาเจมาจีพานบ่
ขอนุญาตสวนกอง
เอาเลยว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
หนูเสียบสายชาร์จแบต เพราะว่าหนูพลาดไปแล้วรอบ
โอ้ในไลฟ์สด
ไหลยุบยาดับปึ๊บบัดนึง
ในไลฟ์สดพี่เก่งนะครับ 3,000 กว่าขอบพระคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
ครูบิ๊กอยู่ไหนเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยนะครับยังไม่เห็น
เอ้า
มาแล้วมาแล้วยืนอยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วอยู่ด้านหลังนี่แหละ
แต่เราคู่ต้องยางไปใส่บุแต่เราไปคุยธุระก่อน
นู่นเลยมาแล้วมาแล้ว นั่นเนี่ยโควิด นั่นวะ น้องนะครับ
พ่อไพบูลย์มาจากกระดานพ่อไพบูลย์
แม่นพ่อไพบูลย์นะครับ
มาถ่ายรูปกับลูกสาวพี่น้อง พ่อไพบูลย์มาถ่ายรูปกับลูกสาว ถ่ายแบบนั้นแน่เขาว่า15 วิกัน คุณไม่ต้องสร้างไห้สร้างคือ
โอ้
อาจารย์ที่
แม่นะอาจารย์ ผู้แต่งเพลงคน เหมือนมีแกนเนาะเลยเนาะ ชุดมีแกนเลย
โอ้ยยังอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย แม่ดวงมันจะดีใจนะลูกสาวนะครับ
โอ้ยอยากถ่ายเรื่องโอ้ย
โอ้ มวนมวนกรุ๊ปเลยครับวันนี้